โอเคครับ ก็จะมาสอนใช้งาน ระบบตัวของนับเวลา on นะครับ ก็คือเราจะมีอยู่ 2 อย่างเนาะ คืออย่างแรกคือนับเวลา on รวมในดิสของเรา แล้วก็เวลา on จิตรกรรมนะครับ ซึ่งเวลา on จิตรกรรมเนี่ย ก็จะเอาไปใช้ซื้อไอเทมนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลา on จิตรกรรมในการซื้อไอเทมเท่านั้นนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเปิดก็คือไอตัวเวลา on ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้ดิสของเราเนี่ยนับเวลา on เราต้องพิมพ์ คำสั่งนะครับ ตั้งค่านับเวลา on นะครับผม แล้วตั้ง state สถานะนะครับเป็น true นะ true เท่ากับเปิดนะครับ ปึ๊บ มันก็จะบอกว่าตั้งสถานะเป็น true เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือการเปิดใช้งานแล้ว เราลงห้องเราก็จะได้เวลา on ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเวลา on ทั้งหมด ทีนี้เวลา on กิจกรรมครับ แอดมินอ่ะก็จะสามารถ เปิดได้ว่า เวลา on กิจกรรมของเราเนี่ย ให้เวลากี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะครับ ตั้งค่ากิจกรรมเวลา on เนาะ แล้วก็กดส่งไปเลย จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราใส่ชั่วโมงกิจกรรมนะครับ ว่า กิจกรรมอันเนี้ยเปิดกี่ชั่วโมง อย่างเช่น อาจจะเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอย่างเช่นผมตัวอย่างเป็น 10 ชั่วโมงในการ เก็บเวลา on กิจกรรม ก็คือ หมดเวลา 10 ชั่วโมงเนี้ยเวลา on กิจกรรมจะไม่ขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถไปทำกิจกรรมของเราเองได้ว่า เอ้ยเนี่ยเวลา on กิจกรรมตอนนี้เปิดให้ลงห้องเก็บเวลา on กิจกรรมได้แล้วนะ เพื่อเอาไปซื้อไอเทมที่ร้านค้าไอเทมได้นะครับผม นี่คือร้านค้าไอเทมนะครับ โอเคเนาะ การสร้างไอเทมก็ พิมพ์สร้างไอเทมก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเองว่า สร้างไอเทมชื่ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือราคาเวลา on เป็นชั่วโมงเนาะ ใส่รายละเอียดก็คือตรงนี้คำอธิบายตรงนี้ ใส่ไอคอนก็คือไอคอนตรงเนี้ยไอคอนตรงไอเทมนะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ใช้เหรียญซื้ออันนี้ก็ ถ้าเกิดปรับเป็น true เนี่ยมันจะใช้เหรียญซื้อ ถ้าเกิดปรับเป็น false เนี่ย มันจะ ใช้เป็นชั่วโมง on กิจกรรมแทนนะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นมันเป็น false อยู่แล้วอะเราก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นั่นเอง น้ำหนักก็ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ น้ำหนัก ตรงนี้ ก็จะบอกได้ว่า ไอเทมเนี้ยหนักเท่าไหร่นะครับ ก็คือโดยเริ่มต้นจะเป็นน้ำหนัก1ที่อยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ย ความจุกระเป๋าของเรานะครับ ว่ากระทงหนัก1ชิ้นหนักเท่าไหร่หนัก0ช่องก็จะไม่นับนะครับ หนัก1ช่องก็จะนับ กระเป๋าด้วยนะครับ โอเคครับ